สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RTAF Sky Force แหล่งรวมข้อมูลและเรื่องราวเกี่ยวกับอากาศยานรบสุดล้ำของกองทัพอากาศ เรานำเสนอทั้งประวัติความสามารถและเทคโนโลยีล่าสุดของเครื่องบินขับไล่ รวมถึงการอัปเดตข่าวสารด้านการบินทหารจากทั่วโลก สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ฝึกสองที่นั่งที่มีความสามารถสูงและเป็นที่จับตามองในปี 2026 นั่นก็คือ F-16B OCU ซึ่งย่อมาจาก Operational Capability Upgrade หรือการปรับปรุงสมรรถนะการปฏิบัติการให้ทันสมัยยิ่งขึ้น รุ่นนี้ถือเป็นเวอร์ชั่นพัฒนามาจาก F-16 Fighting Falcon ที่โด่งดังโดยคงความคล่องตัวความเร็วและพลังการโจมตีเอาไว้ครบถ้วนพร้อมทั้งอัปเกรดระบบต่างๆ เพื่อให้รองรับภารกิจยุคใหม่ได้ดียิ่งขึ้น F-16B OCU ในปี 2026 ได้รับการปรับแต่งทั้งในด้านโครงสร้างและระบบอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องบินรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100PW220E ที่ให้แรงขับสูงกว่าเดิมทำให้มีอัตราเร่งที่รวดเร็ว และสามารถทำความเร็วได้สูงสุดกว่าแมค 2 หรือประมาณ 2,470 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมกับรัศมีปฏิบัติการที่เพิ่มขึ้นทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ในระยะไกลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อย อีกทั้งยังสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมได้เพื่อเพิ่มความทนทานของการบินในภารกิจพิเศษ ในด้านโครงสร้าง F-16B OCU ใช้การออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ขั้นสูง ตัวลำมีความเพรียวและน้ำหนักเบาด้วยวัสดุคอมโพสิตผสมกับโลหะอลูมิเนียมเกรดสูง ทำให้สามารถเคลื่อนที่พลิกหลบได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ปีกแบบ Cropped Delta Wing ที่โค้งมนช่วยให้มีความเสถียรและควบคุมได้ดีในทุกความเร็ว นอกจากนี้ยังมีครีบเสริมการทรงตัวที่ด้านท้ายเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมในมุมโจมตีสูงค็อกพิทของรุ่นนี้เป็นแบบสองที่นั่งเรียงกัน ผู้โดยสารด้านหน้าคือผู้ควบคุมหลัก ส่วนที่นั่งด้านหลังสามารถใช้สำหรับครูฝึกหรือเจ้าหน้าที่ควบคุมระบบอาวุธได้ ในด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ F-16B OCU ปี 2026 ได้ติดตั้งเรดาร์ AN APG 68 V 9 รุ่นปรับปรุงที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้นกว่า 300 กิโลเมตร พร้อมทั้งโหมดติดตามหลายเป้าหมายพร้อมกัน ระบบนี้รองรับการใช้ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบ AIM 120 AMRAAM และ AIM 9 Sidewinder รวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้นแบบ AGM 65 Maverick และระเบิดนำวิถี JDAM ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจโจมตีได้หลากหลาย ตั้งแต่คุ้มกันน่านฟ้า การโจมตีเป้าหมายบนพื้นไปจนถึงการปราบปรามระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู ระบบค็อกพิทภายในมีการออกแบบตามมาตรฐาน Glass Cockpit พร้อมจอแสดงผลหลายฟังก์ชัน MFD Multi Function Display ที่สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามภารกิจ มี HUD Head Up Display รุ่นใหม่ที่ให้ภาพคมชัดแม้ในสภาพแสงจ้า รวมถึงระบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick ที่ช่วยให้การควบคุมทำได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับและคันเร่ง ระบบสื่อสารเป็นแบบดิจิทัลที่เข้ารหัส สามารถติดต่อกับเครื่องบินลำอื่นและศูนย์บัญชาการได้อย่างปลอดภัย จุดเด่นอีกประการของ F-16B OCU คือความสามารถในการรองรับอาวุธยุคใหม่และระบบรบเครือข่าย ซึ่งหมายความว่าสามารถเชื่อมโยงข้อมูลจากเครื่องบินไร้คนขับ ดาวเทียมหรือหน่วยรบภาคพื้นดินเข้ามาในระบบแสดงผลของนักบินได้แบบเรียลไทม์ทำให้การตัดสินใจในสนามรบแม่นยำและรวดเร็วขึ้น ในด้านสมรรถนะการบิน F-16B OCU มีอัตราการไต่ระดับกว่า 250 เมตรต่อวินาทีทำให้สามารถขึ้นสู่เพดานบินสูงสุดประมาณ 15,240 เมตรได้ในเวลาอันรวดเร็วความคล่องตัวสูงจากการออกแบบตัวเครื่องและระบบควบคุม Fly by Wire Fly by Wire ทำให้เครื่องบินสามารถหมุนเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็วและรักษาสมดุลได้แม้ในสภาวะการบินที่รุนแรง ด้านการป้องกันตัวเครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งระบบเตือนภัยเรดาร์ RWR Radar Warning Receiver ระบบปล่อยเป้าลวง chaff และ flare เพื่อตัดการล็อกเป้าของขีปนาวุธ รวมถึงระบบรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ECM เพื่อป้องกันการถูกตรวจจับจากเรดาร์ศัตรู ความสามารถทั้งหมดนี้ทำให้ F-16B OCU ปี 2026 เป็นเครื่องบินขับไล่ฝึกที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้จริงในสนามรบ ทั้งในบทบาทของเครื่องบินฝึกเครื่องบินคุ้มกันและเครื่องบินโจมตีในหลายประเทศรวมถึงกองทัพอากาศไทยได้ใช้รุ่นนี้ในการฝึกนักบินและในปฏิบัติการทางยุทธวิธีจริง สำหรับแฟนๆการบินและผู้สนใจในเทคโนโลยีอากาศยาน การได้เห็นพัฒนาการของ F-16B OCU ถือเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น เพราะมันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพขององค์การปรับปรุงเครื่องบินที่มีประวัติยาวนานให้สามารถแข่งขันกับเครื่องบินรุ่นใหม่ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อในสมรภูมิยุคปัจจุบัน และนี่คือการรีวิว F-16B OCU ปี 2026 ทั้งในด้านสเปคความสามารถและฟีเจอร์เด่นหวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจและเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่อง RTAF Sky Force เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษเกี่ยวกับโลกการบินทหารและอากาศยานจากทั่วโลก กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ของเรา เจอกันในตอนหน้าสวัสดีครับ